ว่างจ้าด้วยอรรถด้วยธรรมจากการบำเพ็ญของเราใจนี้ก็เป็นธรรมธาตุแล้วสูญไปที่ไหน ใจไม่เคยสูญตายแล้วสูญตายแล้วสูญคือกิเลสหลอกสัตว์โลกให้จมตลอดเวลาให้พากันลูกลู่นะใจที่ครองร่างอยู่นี้แล้วเนี่ยคือใจ มีใจดวงหนึ่งสัตว์เดรัจฉานก็มีใจดวงหนึ่งสัตว์ประเภทต่างๆมีใจครองใจครองใจนี่แหละเป็นนักท่องเที่ยวเข้าสู่ร่างนั้นเข้าสู่ร่างนี้สูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนตามอำนาจแห่งบุญกรรมของตนที่สร้างมามากน้อยผู้มีบุญอันมีกรรมอันดีงาม ก็ไปเกิดในสถานที่ดีคติที่เหมาะสมเช่นไปสวรรค์พรหมโลกหรืออย่างน้อยก็มาเกิดเป็นมนุษย์สูงกว่านั้นก็ถึงนิพพานผ่านไปเลยเพราะอำนาจแห่งบุญกุศลพร้อมแล้วพอแล้ว ไปไปก็ไปเป็นถึงขั้นสุดยอดแล้วเป็นธรรมธาตุสูญไปที่ไหน เนี่ยจิตดวงนี้เองไม่เคยสูญมันสิงอยู่ในร่างกายทุกคนแต่พวกเราทั้งหลายไม่รู้ธรรมชาตินั่นคือความรู้อยู่ภายในตัวของเราเนี่ยร่างกายของเราแต่ละ แต่ละร่างละร่างนี้คือเรือนร่างของใจ ใจคือความรู้นั้นอยู่ภายในอยู่ท่ามกลาง เวลาปฏิบัติบำเพ็ญเข้าไปบำเพ็ญเข้าไป ความรู้นี้จะหดตัวเข้าไปหดตัวเข้าไปแยกกันไปเองนะแต่ก่อนกายกับใจนี้เป็นอันเดียวกัน เวลาเรายังแยกไม่ออกไม่ได้ปฏิบัติถึงถึงภูมิฐานที่ควรจะแยกกายกับใจออกจากกันได้เราก็เห็นว่ากายนี่เป็นอันเดียวกันกับใจใจกับกายเป็นอันเดียวกัน ทีนี้เวลาปฏิบัติไปแล้วก็ไม่ต้องถามใครจิตสงบเข้าไปจิตสงบเข้าไปเข้าไปสู่เป็นจุดผู้รู้เด่นอยู่ภายในท่ามกลางหัวอก นี่แหละที่นี่อ๋อความรู้เป็นอย่างนี้เองอันนี้เป็นส่วนร่างกายเป็นเรือนร่างของใจมันก็รู้รู้จากนั้นมันก็แยกแยะสลัดปัดเที่ยวไปลำดับลำดาจากความยึดถือต่างๆจนกลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์หลุดพ้นจากสิ่งนี้ไปได้ถึงธรรมธาตุครอบโลกธาตุอยู่เวลานี้ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบว่าใจอยู่ที่ร่างทุกคนทุกคนไม่ตาย เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของอยู่ตลอดมา ให้สร้างคุณงามความดีให้อบรมสมาธิภาวนาเพื่อทำใจให้สงบเย็นนี้คือที่พึ่งของใจ ตึกรามบ้านช่องสมบัติเงินทองเข้าของยศถาบรรดาศักดิ์นั่นไม่ใช่ที่พึ่งของใจ ถ้าเราหลงก็ก็คือว่าสิ่งเหล่านั้นคือเครื่องหลอกลวงใจให้หลงไปตามยึดนั่นมาว่าเป็นตัวของตัวบุญกุศลที่ควรจะเป็นตัวของตัวมันไม่กิเลสมันไม่ให้มาระลึกนะไม่ให้มายึดมันให้ไปยึดไปเป็นตึกรามบ้านช่องถนนหนทางบ้านเรือนสถานที่ต่างๆให้เป็นของเราเป็นของเราไปทั้งหมดไอ้กิเลสถือกว้านมาถือเป็นเราตายแล้วกระดูกตัวเองมันก็เอาไปไม่ได้มันก็ให้หลงให้ยึดอยู่อย่างนั้นแหละนี่เรียกว่ากิเลสมันหลอกคนสดๆร้อนๆอย่างนี้แหละตายไปแล้วมีใครเอา ตึกรามบ้านช่องไปด้วยไปสวรรค์นิพพานไม่มี มันกองอยู่ในแผ่นดินนี่แหละเวลามีชีวิตอยู่เฮอตัวเองลืมเนื้อลืมตัวสร้างบาปสร้างกรรม มีเท่าไหร่สร้างไปด้วยความเพลิดเพลินที่กิเลสหลอกลวงให้เพลิดให้เพลินนั่นแหละไม่ลืมตัวตลอดเวลาสุดท้ายเวลาตายแล้วจมจมด้วยกันทั้งนั้นแหละเราอยากเข้าใจว่าคนมั่งมีจะมีความสุขจะไปสวรรค์พรหมโลกนิพพานได้โดยถ่ายเดียวนะ คนมั่งคนมีความมั่งมีได้มาจากไหน ได้มาจากความสุจริตยุติธรรมก็เป็นอำนาจวาสนาของผู้นั้นนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ก็เป็นคุณแก่ผู้นั้นเสริมจิตใจให้ได้สร้างคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจแล้วสมบัติเหล่านั้นก็เป็นเครื่องหนุนให้เราไปสวรรค์นิพพานได้แต่สมบัติเหล่านั้นถ้าเกิดมาทางที่ชั่วช้าลามกเช่นไปคดโกงรีดไถปิ้นป้อนหลอกลวงเขาด้วยอำนาจป่าป่าเถื่อนเถื่อนอะไรก็ตาม ความชั่วจะเป็นความชั่วตลอดเวลาเราจะฉลาดแค่ไหนว่าเราหลบหลีกคนอื่นไม่ให้เขาเห็นได้ตัวของเราหลบหลีกเราไม่ได้สายตาของธรรมจับจ้องตลอดเวลารู้เห็นตามเป็นจริงทุกอย่างจะทำที่มืดที่แจ้งเป็นบาปเป็นบุญได้ตลอดไปนี่คือสายตาของธรรมหลักธรรมชาติคือการทำดีได้ดีการทำชั่วได้ชั่วทำที่แจ้งที่ลับอิริยาบถใดไม่สำคัญสำคัญที่การทำลงไปดีหรือชั่วนั่นแหละตราของความดีความชั่วติดไปแล้วติดไปแล้วในตรงนั้นเราอย่าไปเชื่อผู้อื่นได้ยิ่งกว่าเชื่อเรา ไปเชื่อผู้อื่นนะเราไปขโมยเขาเขาไม่เห็น เราก็เชื่อว่าเขาไม่เห็นแต่เราเห็นเราอยู่นั่นสิเราทำบาป ไปขโมยทำเขาไม่เห็นงั้นเราเห็นไม่ดูบ้างกิเลส มันบอกว่าไม่เห็นดีแล้ววันนี้ทำดูอยู่เนี่ยมันทำชั่วไม่เห็นยังไงก็เห็นกันอยู่นี่เจ้าของทำเป็นผู้เห็นเองดูเองเนี่ยผลของกรรมมันนี่มันเผาเผาลงไปตกนรกหมกไหม วันหนึ่งวันหนึ่งสัตว์ตกนรกเนี่ยแต่แสดงของเปรตของผีของสวรรค์ชั้นพรหมนั้นไม่มีไม่ได้ไปเอาวันเอาคืนไปกำหนดนะสัตว์ที่นี่เราพูดถึงเรื่องสมมุติว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งเราพูดเฉยๆสัตว์ทั้งหลายที่ไหลลงนรกให้แหม หน้าทุเรศ เหลือประมาณ นี่แหละคือกิเลสหลอกลวงสัตว์ว่าบาปไม่บุญไม่มีสร้างตั้งแต่บาปแต่กรรมเผาตัวเองตลอดเวลาเวลาตายแล้วความสำคัญมันหมายถึงเป็นเรื่องของกิเลสหมดไป ความจริงโผล่ขึ้นมาคือบาปคือกรรมเป็นบาปเป็นกรรมโดยแท้เป็นสุขเป็นทุกข์โดยแท้ไปสวรรค์โดยแท้ไปนรกได้โดยแท้ไม่สงสัย นี่หลักใหญ่อยู่ที่ตรงนี้นะ ขอพี่น้องทั้งหลายได้ทราบ วันนี้ได้นำธรรมมาแสดงให้พี่น้องทั้งหลายฟังเราไม่ได้สาธุพูดแล้ว เราก็เรียนมาถึงขนาดเขาเรียกว่าหลวงตามหาบัว นี่เรียนจากตำรับตำรามาเราก็เรียนมาตำรับตำราเรียนมาแล้วจดจำได้มากน้อยก็ไม่พ้นที่เราสงสัยแต่เราไม่ได้ตำหนิ เรียนนะตำตำหนิปริยัติปริยัติท่านถูกต้องทุกอย่างแต่กิเลสมันเขาแทรกในความจำของเราที่เรียนมามากน้อยท่านบอกว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมีนี่คือปริยัติท่านบอกไว้โดยถูกต้องแต่กิเลสเข้าแทรกในความจำของเรา ท่านเรียนมาว่ารู้บาปรู้บุญนรกสวรรค์รู้บาปรู้บุญนรกสวรรค์แล้วบาปมีหรือไม่มีนะนั่นเห็นไหมล่ะกิเลสแทรกเข้าไป สุดท้ายก็บาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีเรียนมากเท่าไหร่ก็เป็นนกขุนทองมีตั้งแต่กิเลสเข้าเป็นเจ้าตัวการบีบบี้สีไฟให้ทำตั้งแต่ความชั่วช้าระบบให้หมดสุดท้ายคนที่มีความรู้มากรู้น้อยตามที่เรียนมาไม่เกิดประโยชน์อะไรถ้าไม่สร้างตัวให้เป็นไปตามแบบแต่นั้นผังที่เราทรงแสดงไว้แล้วปฏิบัติไปนั้นเราก็จะเจอจะเห็นในสิ่งที่ดีงามทั้งหลาย ประจักษ์